มาครับเพื่อนๆนะครับ วันนี้นะครับจะพามาดูขั้นตอนการลบนะครับ แอปที่เราดาวน์โหลดแล้ว แต่เราไม่ได้ติดตั้งในเครื่องนะครับ บางทีเราหลงดาวน์โหลด หรือว่าเราดาวน์โหลดมาแล้ว แต่เราเปลี่ยนใจไม่ติดตั้งนะครับ มันยังค้างอยู่ในระบบมือถือของเรา ซึ่งมันทำให้มือถือทำงานช้านะครับ อ่ะ ไปกันเลยครับผม ไปตรงที่ Play Store นะครับ คลิกเข้าไปหนึ่งครั้งครับผม นี่นะครับ แล้วก็เห็นกลมๆข้างบนไหมครับ ที่เป็นโลโก้ข้างบนนะครับ คลิกเลยครับผม นี่นะครับ แล้วก็เลื่อนลงมาตรงที่จัดการแอปและอุปกรณ์นะครับ คลิกเข้าไปหนึ่งครั้งนะครับ ทีนี้เรามาดูตรงนี้ครับ ดูตรงนี้นะครับ คำว่าจัดการ คลิกครับ นี่นะครับ แล้วคลิกตรงคำว่าติดตั้งแล้ว คลิกลงหนึ่งครั้งแล้วก็เลื่อนมาดู คลิกตรงไม่ได้ติดตั้ง ดูนะครับ นี่ก็คือแอปที่แอดมินดาวน์โหลดลงในเครื่อง แต่บังเอิญว่าไม่ต้องการที่จะติดตั้ง หรือเราโหลดมาแล้วเราติดตั้งแล้ว แต่เราถอนการติดตั้ง แต่มันยังค้างอยู่ในเครื่องนะครับเพื่อนๆครับ อย่าคิดว่าการถอนการติดตั้งนั้น มันทำให้มันหายไปจากเครื่องเรา มันไม่หายนะครับ มันยังเป็นไฟล์ที่หนักหน่วงอยู่ในเครื่องของเราครับ เราก็กดเลยครับ กดที่ตรงนี้เครื่องหมายถูกนะครับ เนี่ยนะครับ แล้วก็กดที่ถังขยะข้างบนนะครับ มุมขวาหนึ่งครั้งครับ แล้วก็กดตรงที่นำออก เรียบร้อยครับผม เห็นไหมครับ ทีนี้มือถือเราก็จะง่ายขึ้นนะครับ เห็นไหมครับ เนี่ย เห็นไหม โอเคครับ ขอบคุณมากๆครับที่ติดตามรับชมนะครับ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้แอดมินทำคลิปใหม่ๆด้วยครับ สวัสดีครับ